อ่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ผม มีพื้นที่ในการพูดคุยแล้ว นะครับ หลังจาก กลับจากต่างจังหวัดมานะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องความ เก่ง ความกาก ความนูบความกาวของเกมเนี้ย คือเพื่อนๆน่ะที่เป็น เอฟ ซี Yong Hero นะครับ ที่ผ่านเข้ามาดูเนี่ย นะครับ หรือเป็นคนพัฒนาเกมก็ดี หรือว่าจะเป็นคนที่เล่นเกมมานาน หรือคนที่เพิ่งเริ่มเล่นเกมมานาน วันนี้ผมจะมา อธิบาย ในฐานะที่ผมเล่นมาประมาณนึงแล้วกันนะครับ ว่า คือเข้าใจว่า เกมเนี้ย มัน กลไกของเกมเป็นยังไง อ่ะ ผมถามเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนึกนะว่า เกมเนี้ยความเก่งคืออะไร สมมติว่ามีคนมาบอกคุณว่าคุณกากกว่าเขา อ่ะ คุณกากกว่าเขา หรือคุณเก่งกว่าเขาเนี่ย คือเอาอะไรมาวัด เออ ผมเก่งกว่าคุณ คุณอ่อนกว่าผม เพื่อนๆคิดว่าถ้ามีคนมาบอกคุณว่าคุณกาก และก็ในเซิร์ฟเวอร์มีคนเก่งกว่าคุณอีกเยอะ คุณจะรู้สึกยังไง ถ้าคุณเล่นมานานแล้ว ผมถามหน่อย ผมเนี่ย เล่นมา มีคนบอกว่า มีคนเก่งกว่าผม อีกเยอะ ที่เล่นอยู่ ผมไม่เถียงนะ ถ้าความเก่งของคุณน่ะคือพลัง ที่มันเขียนว่าพลังลบข้างบนเนี่ย ร้อยล้าน สองร้อยล้าน ห้าร้อยล้าน พันล้าน สองพันล้าน ห้าพันล้าน หกพันล้าน ถ้าคุณวัดตัวเลขข้างบนเนี่ยว่าเขาเก่งกว่าผม ผมจะไม่เถียง และคือจบประเด็นว่าเออผมกากกว่าเขา แต่ถ้าเกิดว่าผมลองถามว่า ไอ้คนที่คุณบอกว่าเก่งอะ ที่มีพลังถึงร้อย สองร้อย ห้าร้อย พันล้านเนี่ย เขาเติมเกมบ้างไหม เขาสนับสนุนเกมไหม หรือเขามี วี สี่ หรือเปล่า หรือตอนนี้เขา วี เก้า วี สิบสอง วี สิบเอ็ด หรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าไอ้คนเหล่านั้นน่ะ วี สี่ หรือไม่มี V เลย ผมยอมเลยครับว่าเขาเก่งจริง เออ คือเกมเนี้ยมัน มันไม่มีคำว่าเก่งไม่เก่งสำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ มันมีแค่ว่า คุณรู้วิธีการเล่นมันไหม ในแต่ละช่วงเลเวลอะ ช่วงต้นมา มีกิจแข่งของชม คุณรู้ไหมว่าจะแข่งยังไง อ่า แล้ว แล้วคุณ คุณรู้ไหมว่า คนที่มี วี สี่ ได้ประโยชน์อะไร คนที่ไม่มีเสียประโยชน์อะไร เออ คุณ คือมันมีแค่ว่ารู้กับไม่รู้อ่ะ คุณจะรู้ว่าคุณจะเล่นยังไง เวลาคุณเข้าไปคุณควรจะหาของหกไหม ถ้าคุณจะแข่งกิจชม สำหรับคนที่แข่งกิจชมคุณก็ต้องรู้แล้วว่าของหกไม่จำเป็น เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็ได้ของขั้นเจ็ดมาใส่ เออ หรือว่าคุณอาจจะไม่ใส่ของขั้นเจ็ด คุณใส่ของขั้นหก และรีบหาหินให้มันได้ แล้วผมก็ คือเกมนี้ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่เติมไม่โหด อ่ะ พูดกันตรงๆนะครับ หลายๆคนจะยอมรับไหม ผมไม่รู้นะ ถ้าเกิดว่าคุณยังบอกว่า คนนั้นไม่เก่ง คนนี้ไม่เก่ง แต่คุณเติมอ่ะ คุณเติม ห้าพัน หมื่นหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่นอ่ะ แล้วคุณมาบอกคนนั้นไม่เก่ง คนนี้ไม่เก่ง มันไม่ใช่นะ หนึ่งคือสมมุติว่าผมลงโลกันใช่ปะ บอสตัวหนึ่งก็ได้หินประมาณ สี่ห้า ก้อน แล้วก็สุ่มด้วยว่าจะได้อะไร ได้หัว ได้เสื้อ ได้รองเท้า ถูกปะ สายฟรี ซื้ออันนี้ได้ สิบสอง อันต่อวัน ใช่ไหม แล้วก็ในห่อจัมโบ้อีก สิบสอง อันต่อวัน ใช่ไหมครับ แต่ครับ คนที่มีเงินทำไง เข้ามานี่ครับ เมื่อกี้นี้ได้ ยี่สิบสี่ ใช่ปะ บวกอันนี้อีก หกสิบ ทุกวัน หินเขามากกว่าคุณ หกสิบ เม็ดทุกวัน สำหรับคนที่เติม เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ แพงไหม ไม่แพงครับ ไม่แพงครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ากิจเริ่มต้น เอ่อ เปิดเซิร์ฟเติม เจ็ด วัน เดี๋ยวนะ เนี่ย ของผมเนี่ยรับมาถึง สี่พันหกร้อยแปดสิบ ตำลึง ใช่ไหมครับ บางคนเขาเติมมา สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้า ใช้เมื่อกี้วันละเท่าไหร่ เจ็ดร้อย อ่ะ ออกไม่ได้ เดี๋ยวนะ เนี่ย หิน แค่หินนะ ก็แค่เรื่องหินนะ อันนี้ก็แค่ แค่เรื่องหินอย่างเดียวนะ หกสิบ เม็ดทุกวัน ขั้นเจ็ดใช้เท่าไหร่ ผมดูก่อน ชุดเซ็ตขั้นเจ็ด ขั้นเจ็ดใช้อันละเก้าสิบแปด คุณเล่นประมาณสามวันอ่ะ คุณได้เกียรติละ สองชิ้น ได้เซตหนึ่งแล้ว ถ้าคุณซื้อนะ ถ้าถึงกับสายฟรี เล่นหลายตัว โอเค ถามว่าคนที่เป็นสายฟรีเล่นหลายๆตัว ของเยอะของฟูอย่างคนเนี้ย อย่างอุปราชอ่ะ เนี่ย เห็นปะ ไม่มี วี สี่ แต่พลังเป็นไง พอๆกับผมเลยปะ เออ อีกนิดเดียวแซงผมแล้วอ่ะ เขาทำได้ไงครับ เพราะเขาเล่นหลายๆตัว เขาฟาร์ม เห็นปะ เขามีหกร้อยศัตรูละ เออ เขาฟาร์มเขาโยนหินใส่ ถามว่าเขาเก่งกว่ามารุโกะไหม หรือเขาเก่งกว่าโรคจิตไหม เออ เขาไม่ได้เก่งกว่าครับ เขาแค่ขยันมากกว่า เออ เอาละ แต่ผมก็จะบอกว่า ความเก่งไม่เก่งเกมเนี่ยมันมีแค่ว่ารู้กับไม่รู้ คือบางคนเป็นผู้เล่นใหม่อะ เขาไม่รู้ว่ามันสามารถโยนของได้ เนี่ยในคลังเนี่ย เนี่ยมันสามารถโยนของให้ตัวเล็กได้ ใน ไอ ดี มันจะมีสามตัว คือเขาสามารถโยนของได้ คนที่รู้ ก็คือแค่รู้ ผมก็ไม่ได้บอกว่าคนที่รู้คือเก่งนะ เพราะว่าเกมเนี้ย มันไม่ใช่เกมแบบ อาร์ โอ วี อ่ะที่จะใช้ step ในการจู๊ เห็นปะคุณดู skill ดิ มีอะไรมั่งอ่ะ กดตรงเนี้ย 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 มันมีไหม กด blink กด ulti call เพื่อนอะไรมันไม่มีครับ อืม คือมันเป็นเกมที่ถ้าเล่นหลายๆคนมี community คือ call กันสื่อสาร แต่ใช้ skill play มากไหมไม่ไม่มากครับ ถ้าเทียบกับ เอฟ พี เอส ที่ต้องมีการเล็ง มีการเดิน มีการ call อยู่ตลอดเวลาว่าจะเข้าออกทางไหน มี อาร์ โอ วี ที่ว่าจะต้องจ่าย skill ยังไง เพื่อนเป็นแท้งจะออกของแก้ยังไง จะต้องออกตัดเวทไหมเล่น mage อะไรอย่างนั้นนะครับ อันนั้นน่ะผมยอมรับว่าใช้ skill คุณสามารถบอกได้เลยว่าคุณกากหรือคุณเก่ง แต่เกมนี้ไม่ใช่ครับ ถ้าคุณมองว่าความเก่งคือตัวเลขข้างบนน่ะ ผมก็ผมก็คือคุยกับคุณต่อไม่ได้ครับ เพราะว่าคนที่จะคุยกับผมได้ก็คือว่า คุณต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่าเกมนี้ มันต้องสนับสนุนนะถามว่า อ่ะเนี่ยผมซื้อศูนย์บาทเนี่ยผมได้ของมาอัพพลังอ่ะแล้วคนไม่มีอ่ะ เขาก็ไม่ได้พลังตรงนี้ แหวนแต่งงานอ่ะ ฉายาเออเขาก็ไม่ได้เนี่ยชุดตัวเนี้ย อ่ะพาไปดูนะผมก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกเนี่ย คุณได้อัพ อันนี้ได้ฟรีอันนี้ได้อัพ บวกร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสองพันสี่นี่ได้อัพ นี่ได้อัพ นี่ได้อัพ เนี่ยได้อัพได้อัพ อย่างเงี้ย อืม แล้วเลเวลของเกมอ่ะมาดู แอล วี สี่ เอ่อ อี เอ็กซ์ พี บวกหนึ่งกับคนไม่มี V ซื้อตรงนี้ไม่ได้นะอ่าเนี่ย วันวันละสองทับสองได้ปะ วี สี่ จะได้บวกหนึ่ง ก็เป็นสามทับสอง วี หก อ่ะ วี หก บวกสองครั้ง วี หก ซื้อได้อีกสองครั้งการที่คุณจะบอกว่าคุณเวลเร็วกว่าผม โอเคถ้าคุณ วี สี่ เท่าผมแล้วคุณบอกว่าคุณเวลเร็วกว่าผมเนี่ย เออคุณเก่งเก่งกว่าผม รู้มากกว่าผมรู้วิธีในการที่จะเก็บทุกเม็ดของการเลเวล อ่ะยอม แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณอยู่ วี หก แล้วคุณบอกว่าคุณเวลเร็วกว่าผม คือแค่แค่ความคิดก็ผิดแล้ว เพราะมันแข่งกันไม่ได้แล้วเหมือนกับว่า ผมขี่แจ๊สอะ และไอ้คนขี่แลมโบแล้วบอกว่า เฮ้ย มึงมาแข่ง แข่งขับรถกับกู ผมขับแจ๊สอะ กดทีก็ร้อยสี่ แลมโบกดทีสองร้อยสามร้อย มันผิดตั้งแต่จับคู่มา มาวัด มาวัดกันแล้วนะครับ คนที่มีความคิดแบบเนี้ย มันมีอยู่นะ เออ คือผมไม่รู้จะพูดยังไงนะกับคนแบบนี้ก็คือไม่อยากจะคุยด้วยนะครับ อืม อ่ะ เรามาคุยกันนะ ผม ผม ผมมองว่ามันต้องสนับสนุน ถูกปะ เออ เนี่ย อย่างพงอย่างแพ็คอย่างเงี้ย เนี่ย อี เอ็กซ์ พี อย่างเงี้ย เออ เนี่ย อย่างเงี้ย ได้สองเม็ดเนี้ย ถามว่ามันน่าซื้อไหม มันไม่น่าซื้อหรอกครับ มันแพงเกิน อืม อืม เนี่ยครับ นี่คือเรื่องความเก่งไม่เก่งเนาะ ตัดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ในส่วนของความเก่งไม่เก่ง ผมมองว่ามันไม่มีใครเก่งกว่าใครหรอกครับ มีแค่ว่ารู้กับไม่รู้ ขยันกับไม่ขยัน กับเกมแบบนี้นะครับ ความเก่ง หรือถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีมุมมองที่แตกต่างของ ของเรื่องความเก่งเนี่ย เออ ก็ลองพิมพ์มา ให้ผมได้อ่านหน่อยว่ามัน มัน มันเป็นยังไงในมุมมองของเพื่อนๆนะครับ เออ แต่ส่วนตัวคือมัน มันวัดกันไม่ได้ครับ มันแค่ว่า รู้กับไม่รู้ สนับสนุนเกมหรือไม่สนับสนุน สนับสนุนน้อยกับสนับสนุนมาก กับไม่ได้สนับสนุนเลย สิทธิประโยชน์แตกต่าง มันก็จะเหลื่อมล้ำไปตามลำดับการสนับสนุนเกม อืม เวลาคุณเติมไม่เยอะมีกิจ ใช่ไหมครับ อืม เนี่ยอย่างเงี้ย ถามว่า สายฟรี เนี่ย ได้วันละเท่าไหร่ สิบสองอัน มันจะสุ่มได้เหรอ อ่ะ ลองดูดิเนี่ย เนี่ย สายฟรีซื้อได้วันละสิบสองดอก อ่ะ ผมเป็นตัวแทนสายฟรีกดสุ่มดิ ได้ไหม สิบสองดอกวันเนี้ย โอเคละ มันอาจจะไม่มีค่าโชคดีสูงสุด แต่ค่าโชคดีสูงสุดก็ไม่ใช่ว่าคนจะกดแล้วได้ เข้าใจปะ กดยังไงอ่ะ สิบดอก เนี่ยเห็นปะ กดอีกหนึ่ง สอง สาม เห็นปะ ไม่ได้ นะครับ สายฟรีจะได้ยังไงอย่างเงี้ย สายฟรีจะได้เหรอ ตัวเนี้ย สายฟรีจะได้ไหม อันนี้ จะได้เหรอ เนี่ย ตังหูจะได้ไหม อืม เห็นปะ อ่ะ เนี่ย ผมเข้าไปดูให้เลยเนี่ย คนที่ไม่มี วี ไอ พี อย่างเงี้ย เขามีปะเนี่ย เห็นปะ เขาหามาไม่ได้ มันต้องเติม หรือไม่ก็ดวงดีๆอ่ะ เนี่ย เนี่ย ได้ไหม เนี่ย ไม่มี มีไหม เนี่ยไม่มีหรอกครับ ผมมี เพราะว่าบรรลุกิจ ยอดแรก เก้าเก้าเก้า อืมแค่นั้นเองผมก็ไม่ได้ดวงดีหรอกครับเห็นปะ เนี่ยประมาณนี้ครับ เพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับในเรื่องของ ความเก่งไม่เก่ง ในเกม Yong Hero นะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆที่เริ่มต้นใหม่ให้เข้าใจนะครับว่าไม่ว่าคุณจะเล่นสายฟรีอ่ะ แล้วอยากจะเทพขนาดไหนอ่ะ ในบั้นปลายของคุณอ่ะ คุณก็ต้องหลบทางให้กับคนที่เติมเยอะกว่าคุณแค่นั้นเอง นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะอธิบายว่า สามสี่เก้าเนี่ยผมไปต่อไหมหรือหยุด สาเหตุที่หยุดเพราะอะไร นะครับ เราจะไม่พาดพิงใคร แต่จะบอกเหตุผลให้ฟัง นะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับวิดีโอนี้ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วถ้ามีใครคิดต่างอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับผมไม่ได้บอกว่าความคิดผมถูกเสมอ แต่ที่ผมพูดเนี่ยผมพูดจากประสบการณ์ ที่เล่นมานะครับมันประมาณนี้มันไม่เกินนี้หรอกครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปเมื่อหลายๆคลิปอะครับว่า คุณสนับสนุน ห้าพัน อีกคนหนึ่งสนับสนุน ห้าหมื่น คุณคิดว่าคน ห้าพัน จะสู้คน ห้าหมื่น ได้ไหม ถ้าเล่นเท่ากัน ออนเท่ากัน เล่นกิจเท่ากัน อืมมันไม่มีทางสู้คนที่สนับสนุน ห้าหมื่น ได้อยู่แล้ว เกมนี้เป็นแบบนั้นเพื่อนๆที่อยากจะเล่นก็ต้องเข้าใจ ธรรมชาติของมัน นะครับ อืมเจอคนดีในเซิร์ฟก็ดีไปถือว่าโชคดี เจอคนคุยไม่รู้เรื่อง ก็ ลำบากหน่อยเนาะ แต่ว่าทุกวงการมีนะครับก็ แบ่งแบ่งรับกันไป นะครับก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน